ลูกๆที่รักทั้งหลาย ทั้งลูกพระลูกอุบาสกอุบาสิกานะจ๊ะ หลวงพ่อมีความรู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกทุกคนให้ความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่อง การบำเพ็ญสมณธรรม การปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในตัว ของเรา อย่างสม่ำเสมอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตามกติกาที่เราสมมุติตั้งขึ้นมา จนกระทั่ง ได้รับดวงแก้วนี้ ไปเป็นเครื่อง ระลึกนึกถึงบุญ ที่ ได้ให้ความสำคัญกับการบำเพ็ญสมณธรรมและการปฏิบัติธรรมนี้ เราก็จะได้มีความปลื้มปิติยินดี ว่าดวงแก้วดวงนี้เราได้มาด้วยความเพียร ความรักในการปฏิบัติธรรม รักตัวเองอย่างถูกหลักวิชา ใจก็จะได้มีความ ปลื้มปิติยินดีเพิ่มขึ้น เราเป็นนักบวชหรือเราทิ้งทางโลกมาอยู่ในเขตในเนี่ย แปลว่าเรามีความตั้งใจจริง ที่ จะมา สร้างบารมี ในทุกๆบารมีของเรา ให้มันเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ โลกก็ได้ใช้วันเวลาที่ผ่านมาเพื่อการนี้จริงๆ หลวงพ่อก็ ดีใจมาก เมื่อเราจะตัดสินใจที่จะเข้ามาสู่องค์กรแล้ว เราก็ต้องทำให้ได้ดีที่สุดอย่างที่ เราตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะ การเข้ามาสู่เขตในนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องยาก มากๆ ต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมกันมาในอดีต มากมาย หลายภพหลายชาติ และผังนี้มันก็ติดตัวมา จนกระทั่งส่งเสริมสนับสนุน ให้เราได้ โอกาส มาอยู่ในเขตในสร้างบารมีได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยปลอด กังวลจากเครื่องพันธนาการของชีวิต ซึ่ง เป็นชีวิตที่แตกต่างจากคฤหัสถ์ ได้ใช้วันเวลาเพื่อการสร้างบารมีกันจริงๆ การปฏิบัติธรรมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะพุทธบุตร ที่เราบวชมาแล้วเนี่ยเราตั้งใจ จะทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เราได้ กราบเรียนให้พระอุปัชฌาย์ได้ทราบในพระอุโบสถ ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์พระอันดับพระคู่สวดพระอันดับ ต่อหน้าพุทธปฏิมากร ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราบวชแล้วก็ต้องทำตามที่เราบอกกับท่านเอาไว้นะจ๊ะ เพื่อประโยชน์สุขของเรา เพื่อบรรลุมโนปณิธาน ของเราที่ได้ตั้งใจไว้ด้วยดี ถ้าเราบวชมาแล้ว เราไม่บำเพ็ญสมณธรรม การบวชนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ชีวิตของเราก็จะไม่แตกต่างจากคฤหัสถ์ ซึ่งเป็นชีวิตเหมือนชีวิตนกชีวิตกา ตื่นเช้าขึ้นมาก็ร้องกากาแล้วก็บินไปหากิน กลับมาตอนเย็นก็ร้องกา แล้วก็นอน ชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะนักบวชนี่มันมีกฎกติกา ถ้าบวชมาแล้วเรา ไม่บำเพ็ญสมณธรรม สิ่งที่ญาติโยมก็ถวายเรามานั้นน่ะ เราจะ ขบฉันหรือบริโภคด้วยความเป็นหนี้ ซึ่ง แทนที่จะเป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรมของเรากลับกลายเป็นเครื่องเสริมให้เรามีหนี้ ซึ่งเป็นวิบากกรรมติดตัวเราไปในภพชาติเบื้องหน้า แต่นั้นการที่ลูกบวชไปแล้วแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างนี้ ถูกหลักวิชา ตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ ทำความเพียรไปเถิดประเสริฐนัก สักวันหนึ่งลูกก็ จะได้บรรลุธรรมตามที่ลูกได้ปรารถนา โดยเฉพาะพรรษานี้แล้วเราก็ต้องเป็นพรรษา แห่งการบรรลุธรรมของเรา หลวงพ่อก็ได้พูดให้ โอวาท ลูกๆทุกรูปในพระอุโบสถ ซึ่งก็จะต้องไปถึงแก่ลูกอุบาสกอุบาสิกาเขตในด้วย ว่าพรรษานี้เป็นพรรษาเข้าถึงธรรม ผู้ที่ อยู่ในอาคาร60 ปี เมื่อจุดเริ่มต้นก่อนจะเข้าไปสู่อาคาร60 ปีนั้น ก็ เหมือนอย่างพวกเรานี่แหละ คือใจก็ยังผูกพันกับงานหยาบๆแม้ว่า จะเป็นภารกิจเป็นงานเพื่อการสร้างบารมีก็ตาม แต่งานหยาบ จิตมันก็พลอยหยาบไปด้วย ผลก็คือ เวลาที่เรามานั่งใหม่ๆนั้น ท่านเหล่านั้นก็ มืดตื้อมืดมิด มีฟุ้งมีตึงมีเครียด มีลุ้นอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น แต่ว่าเมื่อประกอบความเพียรอย่างกลั่นกล้า และอย่างถูกหลักวิชาแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆคลายตัวออกไป ค่อยๆคลายไป แล้วก็มีช่วงจังหวะที่จะให้ ใจของเราเนี่ยหยุดนิ่งได้ ในที่สุดก็สมความปรารถนากันทุกรูป มีอุบาสิกาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ การสมปรารถนาก็ ทำให้ได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกาย ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านค้นพบขึ้นมา เป็นพยานการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ศึกษาเรียนรู้กันต่อไป ตามหลักวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้ ยืนยันเกี่ยวกับเรื่อง Law of Karma กฎแห่งการกระทำได้ ยืนยันเกี่ยวกับเรื่อง ภพเรื่องชาติได้ รู้จักตัวของตัวเองดีขึ้น ว่าตัวเราคือใคร ก่อนมาเกิดมาจากไหนมาทำไม ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ แจ่มแจ้งโดยตัวของตัวเอง จึงกระทั่งเป็นกำลังใจที่จะ ศึกษาเรียนรู้ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าลูกทำอย่างนี้เนี่ยอย่างสม่ำเสมอสักวันหนึ่งลูกก็จะเป็นเช่นเดียวกับ ผู้ที่เข้าไปอยู่ในอาคาร60 ปี ไม่ว่าจะเป็นลูกพระ ลูกเณรลูกอุบาสกลูกอุบาสิกา ที่อยู่ในเขตในทั้งสิ้น จะเป็นสัทธาวาสอะไรต่างๆ หรือบัณฑิตแก้วก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น เราได้มีจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วในการปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ พรรษานี้อากาศดีเหลือเกินไม่ร้อนและก็ไม่หนาวเกินไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านในช่วง ฤดูกาลนี้เนี่ย เป็นการเข้าอยู่จำพรรษา เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อในการปฏิบัติธรรม เรามีเวลาอย่างจำกัดแค่เพียง3 เดือนเท่านั้น ไม่ช้าก็จะออกพรรษากันแล้ว ทุกวินาทีในพรรษานี้มีความสำคัญกับลูกทั้งหมดนี่แหละ สำคัญมาก เพราะว่าเรามีเวลาอย่างจำกัดในโลกใบนี้ ความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย ดังที่เราได้เข้าใจกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเรายังมีทุกข์อยู่ เราตั้งใจมาอยู่เขตในต้องการสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ก็ต้องทำให้ได้ วิธีลัดที่สุดที่จะขจัดปัญหาเหล่านี้ ขจัดทุกข์ทรมานชีวิตก็คือการปฏิบัติธรรม ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ดังนั้นพรรษานี้ลูกทุกคนก็ เอากายเราอยู่จำพรรษาในอาราม เอาใจของเราอยู่จำพรรษาใน กายยาวานาคืบกว้างศอกของเรานี้ ทั้งวันทั้งคืนเลย จึงจะได้ชื่อว่า เราอยู่จำพรรษา สิ่งที่เราประกอบเหตุนี้สักวันหนึ่งผลก็จะเกิดขึ้น คือได้บรรลุธรรม เราก็จะมีความสุข ประโยชน์สุขที่เกิดจากความเพียรของเรา อีกทั้งจะเป็นกำลังใจ ให้กับ เพื่อนสหธรรมิก ที่อยู่ตามอารามต่างๆด้วย ท่านมีบุญมีบารมีกันมากที่ได้มาบวชตามอารามต่างๆทั่วโลก แต่ว่า ท่านยังขาดแรงบันดาลใจ ที่จะบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ขาดแรงบันดาลใจ ลูกทุกรูปนี่แหละ จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับพุทธบุตรทั่วโลก ได้ ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วก็หวน กลับมาปฏิบัติธรรม จะนึกถึงกรรมฐานที่พระอุปัชฌาย์ให้เอาไว้ ในวันแรกที่บวชเพื่อประโยชน์สุขของตนเอง และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับทุกรูป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับ มวลมนุษยชาติในโลกใบนี้ ดังนั้นการที่ลูกพระ ลูกบาศกลูกบาสิกาศรัทธาวาส ตลอดจนทุกๆคนเป็นบัณฑิตแก้วก็ดีเนี่ย แต่มารับดวงแก้วนี้ หลวงพ่อก็ ดีใจและขออนุโมทนาสาธุการ อีกทั้งขออำนวยพร ให้ลูกทั้งหมดนี้เนี่ย จงสมความปรารถนา ในการได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้อย่างดีแล้ว ได้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ได้ศึกษาวิชาธรรมกายดังที่ลูกได้ตั้งใจไว้ด้วยดี ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ดีใจมากๆเลย สำหรับเขตนอก ลูกๆเขตนอกและท่านโยมทั้งหลาย ก็ปฏิบัติได้นะจ๊ะ ทำทุกวันเลย และเดี๋ยวพรรษานี้เราก็จะได้ยกชั้นกันทั้งเขตในเขตนอกกันเลยจ้า
สา
สาธุแล้วก็รวมทั้งนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกด้วย
สา
เดี๋ยวเรามาศึกษา วันเข้าพรรษา ว่ามันคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรผ่านมินิซีรีส์จ้า